รีวิวเครื่องเล่นวิทยุหูหิ้วนะครับ ยี่ห้อโซนี่นะครับนะฮะโมเดล ไอ ซี เอฟ ยี่สิบแปด เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ใช้งานได้เต็มระบบนะครับคลื่นบ้านเรานะครับ ใช้ถ่านนะครับตัวนี้นะฮะใช้ถ่าน สอง เอ สี่ก้อนนะครับ ถ่านนาฬิกาบ้านเรานะฮะสี่ก้อนนะครับ เครื่องสภาพดีนะฮะตัวนี้ใช้ได้แค่ถ่านนะนะครับ สภาพสวยนะครับ ทดสอบระบบวิทยุนะครับ
จง
ปิดเครื่องคือเลื่อนมา ด้านซ้าย ด้านขวาคือเปิดเครื่องนะนะครับ เดี๋ยวทดสอบ เอ เอ็ม นะครับ อันนี้วอลลุ่มจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็ tuner จะอยู่ฝั่งนี้หมดนะครับ รับได้ถึงคลื่นหนึ่งร้อยแปดบ้านเรานะครับหนึ่งศูนย์แปดนะครับ เมก เจ เอฟ เอ็ม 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 นะฮะ
ซี นะหลังจากนั้นประมาณหนึ่งสัปดาห์นะเราทิ้งช่วงประมาณหนึ่งสัปดาห์ แล้ววันที่ยี่สิบแปด
มีหูหิ้วนะครับพกพาง่ายนะครับ
เราประชุมเครือข่าย เอส ดี จี พี จี เอส ทั่วประเทศที่เชียงใหม่ นะครับแล้วก็ใช้ห้องประชุมที่เชียงใหม่ของมหาวิทยาลัยราชภัฏ
ใช้ถ่านแค่สี่ก้อนนะครับ
ต้องบอกว่าห้องประชุมเขาสวยจริงๆห้องประชุมของมหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับ แล้วก็ไฮเทคมากนะครับแล้วก็แล้วก็พอเราประชุมของพวกเรา
โอเคนะครับขอจบการรีวิวนะครับนะครับ